สนับสนุนรายการโดย บี เอส ซี Cosmetology ให้ผู้หญิงคิดบวกยิ่งสวยขึ้น แอโลเอกลักษณ์ของเอกบุรุษ คิดถึงบริการรถเช่าคิดถึงเรา บัดเจ็ต
อิ่มยังอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
เด็กชายกล้าอิ่มยัง
อิ่มตังจังอยู่อะไรนะอิ่มจังตังอยู่ครบ
ยังตังอยู่ครบ
<laughs> พุงป่องเลย
เอ อเป็นไงล่ะ
โอ้โหเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี โอ้โหวิวนี้สวยนะพี่ชีต้า
จริงป่ะ
เราขึ้นมาเห็นแบบผู้คนที่เขาว่าคือตอนแรกเนี่ยมันแค่กระจุกหน้าเวทีตอนนี้มันเริ่มล้นออกมาข้างหลังแล้ว
ใช่ แล้วคนที่อยู่ตรงตรงงานขึ้นมาไม่ได้ด้วย
<laughs>
เพราะว่า
สิทธิพิเศษ
เรายังไม่ได้สวัสดีผู้ชมเลย
เอาเหรอ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
เออพบเรา Here We Go นะคะ
ครับผม
ชีต้าปุณิกาค่ะ
แล้วทีซิกล้าครับ
อ๋อลืมสวัสดีนะผู้ชม
ลืมสวัสดีตอนนี้เราอยู่กันบนเขาเรียกว่า Human Line เอส เอ็ม เอส ครับคุณผู้ชมพี่ชีต้าคือตรงนี้มันเป็นเหมือนแท่น
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่ใครก็ได้ที่อยากเขาเรียกว่า แสดงความคิดเห็น
I love you
หรืออยากบอกอะไรใคร
อ่า
ส่งมาที่เบอร์เนี้ย
ทั้งหมด
เนี่ยข้างบนเขาเขียนเบอร์ไว้ พอส่งเข้ามาปุ๊บใช่ป่ะ
ศูนย์แปดเก้าห้าสองห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ส่งมาปุ๊บครับทีมงานเขาจะ list ให้แล้วก็ขึ้นให้เลย
เนี่ยนะ
จะมาขอแต่งงานตรงนี้ก็ได้
แต่ที่มันแปลกคือว่า
<laughs> ครับ
เวลาขึ้นเนี่ยที่มันแปลกคือว่าอะไร
ครับ ใช้แรงงานชาวอินดี้มากครับ
เพราะว่าเราจะเป็นเมนนวล
ใช่ครับเขาจะเป็นระบบ manual ก็คือ
ใช่ค่ะ
เขาให้คนเนี่ยแหละครับถ้าตรงเนี้ย
รับเอส เอ็ม เอส จากตรงนี้
คนจริงๆเลยค่อยๆหยิบเปลี่ยนทีละใบทีละใบเรียงขึ้นมาเป็นคำที่ส่งขึ้นมา
เรียงเรียงทีละอันละอันละอัน
ไม่ไหวนะเหนื่อยเหมือนกันนะ
ตอนแรกก็อยากจะส่งเหมือนกันแต่พอไปเห็นพวกเมื่อกี้ข้างบน
สงสาร สงสารแรงงานเขา
ใช่ค่ะแต่บูธนี้ก็เป็นบูธน่ารักบูธหนึ่งที่มีคนสนใจค่อนข้างเยอะ
ใช่แล้ว เยอะเหมือนกัน
แต่ว่า
เอาครับ
อย่างที่บอก
เรามีหลายบูธอ่ะ
มีทั้งเกม
ใช่
ที่เรายังไม่ได้เล่น
ใช่
นะคะแล้วก็
ครับ มีเวทีคอนเสิร์ตอีกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตะเวนเล่นเกมให้ครบก่อนไหม
ใช่แล้วก็มี บูธสำหรับ artist ทั้งหลายที่มาโชว์งานศิลปะ
ด้วย ยังไม่ได้ให้คุณผู้ชมดูเลย
แต่เที่ยง
ไปกันเลยดีกว่าตั้งแต่เที่ยงงั้นเราไปค่อยๆทยอยไปกันได้พี่อย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อย
ค่อยๆทยอยเอา
ไปค่อยๆทยอยไป
อายุก็มากนิดหน่อย
โอเค
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกัน
ไป ลุยกันต่อเลยครับ เดินลงมาได้สักพักมีที่ให้เล่นอีกแล้ว
เขาทำ เขาเล่นอะไรกัน
ให้ทำอะไรเนี่ยพี่ โอเคเขาแจกปากกาคนละอัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมให้เขียน
ให้เราอ่ะเขียนคิ้วให้กันและกัน
ไม่ใช่
เอา
มันเป็น friendship ยักษ์ครับนี่ครับมีพี่ๆสาวก
อ๋อ
อินดี้คอยหมุนให้แบบทุกคนได้เขียนไง
อ๋อ
แล้วเขาเก็บเอาไว้
พี่เก็บไว้จริงปะเนี่ยเก็บไว้จริงเนี่ย
เป็นกระดาษ เก็บไว้หมดเลยจริง
งั้นพี่
มันเหมือนเป็นผ้าใบ
จะเขียนแบบสักประมาณแบบ ทั้งผืนได้ปะ คืออยากเขียนมากอ่ะ
อยากเขียนมา กลับได้ด้วย
มีกลับได้เหรอเขียนไหม
เขียนดิ
ปะ
รายการเราทั้งทีพี่
อ่ะ
Can you blow the whistle, baby, whistle, baby, let me know. Blow the whistle, baby, whistle, baby. Here we go.
ไปไหนต่อพี่
เดินไม่ถูกเนาะ
เดินไม่ถูก
พอเริ่มค่ำๆคนที่ประมาณสองสามหมื่นคนได้ปะ
ใช่ครับเข้ามาเยอะมากเลยตอนนี้
เยอะมากไม่มี
ไม่น่าเชื่อเปลี่ยนไปคนเหมือนอีกหน้ามือเป็นหลังมืองงกัน
จริงๆงงไหมงง งงไหมแต่นี่
คนมาเต็มเลย
นั่นเขาไปยืนซุ่มอะไรอ่ะ
เห็นแต่ก้น แต่หัวหายไป
ก้นมันก็เห็นไม่ชัดนะมันต้องโฟกัสนิดนึง
งั้นเราเข้าไปใกล้ๆ
ไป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 
อยากไปดูก้นเขาว่างั้น เขาบอกอีกสิบนาทีจะมีอีกโชว์ครับ
ไม่เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะมาเข้ามาดูก้นใช่ป่ะ
ใช่
พอมาถึงปุ๊บก้นหายหมดเลย
ก้นหายหมดเลย
เพราะว่า ดนตรีเล่นเสร็จพอดีเสร็จ
เสร็จพอดีนะครับผมกับ Small Mountain Overhead
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้ครับเขาจะให้เอาหน้ามุดเข้าไปพี่ที่เราเห็นก้นเพราะว่าหัวกับมือเขาเข้าไปอยู่ในข้างในหมดแล้ว
อยู่ข้างในแล้วไปมีส่วนร่วม
แล้วก็ มีส่วนร่วมตบมือให้กับนักดนตรีที่อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะอยู่ข้างหน้าแต่ว่า
เราเลยเห็นแต่ก้นไง
ใช่เมื่อกี้เราก็เดินกันเข้าไปแล้วแต่ว่าเรา
เราได้มุดเข้าไปดูละ
ได้มุดเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วใน สิทธิพิเศษเรานิดนึง
ใช่
แต่ว่าคือถ้าจะให้แบบว่าแทรกเข้าไปอีกก็เกรงใจเนาะเพราะว่าคนเขามาโอ้โห
เกรงใจเขาว่าโอ้โห ยาวไปถึงโน
แถ่วยาวถึงนู่นเลย
น เขาก็ต่อคิวดูอยู่อีกสิบนาทีจะเริ่มอีกวงหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเรามาแทรกด้วยบางทีแต่เราก็เห็นแล้ว
ก็จะไม่ดีนะครับเราเห็นแล้วว่าเป็นยังไงครับ
แต่ว่า เราจะส่งช่างภาพเข้าไป
โอเค
เข้าไปดูแล้ว
ว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงเขาเห็นอะไรกันข้างใน
ก็ไปถ่ายมาให้แบบ ใช่ค่ะ
นี่เขาบอกว่าจะเห็นใครนะไปไล่กรสดมีดนตรีเปิดแผ่นโอ้โหมัน
ใช่ค่ะแล้วมีแบบ
มันแน่นอน
เมื่อกี้เห็นมีแบบเล่นแบบเป็นอะไรอะแซกโซโฟนเป็นอะไรเป็นเครื่องเป่าเป็นอะไร
ใช่คือดนตรีเป็นแบบอารมณ์เป็นฟิวชั่นไปแล้วแล้วเหมือนตะกี้ฟังดนตรีอยู่นะล้ำมากเลยนะพี่
ใช่ค่ะใช่ ที่อยากจะบอกว่าซาวสุดๆอะซาวสุดๆซาวแบบกิ๊บ
มันล้ำไปเลยใช่ตะกี้ sound แบบล้ำมากอ่ะ กิฟ นั่นแหละเดี๋ยวให้พี่ตากล้องเข้าไป
พูดขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราส่งช่างภาพเข้าไปนะฮะแล้วก็ให้ชาวเพื่อนๆ
เข้าไปดูกันแล้วกัน
Here We Go เนี่ยได้เห็นภาพข้างในกันค่ะ
ได้ดูกัน ว่าเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ย
<laughs>
จะไปดูบริเวณรอบๆว่ามีอะไรน่าสนใจอีก
ไปเดินเล่นซุ้มต่อ
ต้อง
ครับ
จ้า Moisturizing Cologne
อ่ะ
เสน่ห์สาย
What the fuck? What the